ผมก็ไปประสบนะครับพบเจอเรื่องนี้ด้วยตัวเองเพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งครับเป็นพี่ที่สนิทกับผมเนี่ยชื่อว่าพี่เต๋าเขาบอกว่าก่อนเนี่ยอยากที่จะไปลงพื้นที่ไหมพี่มีพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่งน่าสนใจมากเลย
อืม
มันเป็นยังไงพี่พื้นที่เนี่ยมันเป็นโรงงานพอได้ยินอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าอ๋อเป็นโรงงานก็ไม่น่ามีอะไรไปไหมผมบอกไปครับเดี๋ยวไปเปิดกล้องไลฟ์สดกัน
อืม
ได้ผมก็นัดไปทีนี้ความเข้าใจของผมนะครับพี่มดดำก็คือว่ามันน่าจะเป็นแบบแค่โรงงานธรรมดาทั่วไป
อืม
พอผมไปถึงตรงนั้นนะครับประมาณสัก3 ทุ่ม
อืม
พอไปถึงเสร็จปุ๊บจอดตรงหน้าโกดังปรากฏว่ามีรปภ.อยู่
ค่ะ
อ้าวที่นี่ไม่ใช่โกดังร้างเหรอทางด้านของพี่เต๋าเขาบอกว่าที่เนี่ยไม่ใช่โกดังร้างเป็นโกดังที่มีทรัพย์สินอยู่ซึ่งตรงนี้ร้างมา30 ปีละ
โอ้โห
โอ้โหก็คือล้างมานายาวนานแล้ว
ร้างมานาน
อยู่แถวปทุมเหรอตัวเอง
ใช่ครับปทุมธานีนะครับแถวลาดหลุมแก้วพวกนี้แล้วกัน
อืม อืม อ่าโอเค
อืม
นะครับ ทีนี้บอกว่าอ้าวผมก็เห็นว่ามีรปภ.อยู่มีเปิดไฟผมคิดในใจแล้วว่าพี่เต๋าเนี่ยต้องพาผมมาแบบว่ามาแกล้งแน่นอนนะครับก็ไม่คิดอะไรก็มีไฟอยู่ทีนี้ผมก็พยายามมองไปว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปเดินตรงไหนเพราะว่ามันก็เห็นเปิดไฟสปอตไลท์ตรงหน้าโรงงานพอดีนะครับ
ค่ะ
พี่เต๋าก็ยังไม่พูดอะไรนะครับแล้วผมก็เลยเดินไปถามพี่รปภ.ว่าโทษนะครับพี่มาอยู่กี่วันแล้วครับผมเลยครับผมเพิ่งมาอยู่ได้แค่15 วันเท่านั้นเอง
อืม
อืม
โอ้โหนี่แล้วรู้จักกับพี่เต๋าได้ไงอ๋อพี่เต๋าเป็นหัวหน้างานครับคอยส่งรปภ.ลงตามพื้นที่โรงงานต่างๆ
อืม
นะครับ
อืม
วันนี้พี่เต๋าบอกผมแล้วครับว่าเดี๋ยวพวกคุณจะมาทำอะไรกันซึ่งผมไปกันแค่2 คน เขาบอกผมว่า คุณมองไปที่ตรงนั้นนะครับไกลๆตรงเส้นถนนตรงนั้นนะครับเห็นสปอตไลท์ไหมครับบอกเห็นครับสุดตรงนั้นไปแล้วจะวังเวงมากๆครับยังไม่มีใครกล้าเข้าไป
อืม
อืม
แต่เริ่มเดิมทีครับที่โรงงานแห่งนี้นะครับมีรปภ.เนี่ยเฝ้าอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงจำนวนทั้งหมด 15 นายครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้รปภ.เนี่ยต้องลาออกหมดเลยทั้ง15 นาย
ก็คืออยู่กันไม่ได้เลยอะเหรอ
แล้วเหลือ อยู่ไม่ได้เลย
อืม
แล้วเหลือไว้เพียงแค่2 คนซึ่งพี่เต๋าเป็นคนไปรีคูดให้มาลงตรงนี้แล้วไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรปภ.คนที่1ยืนอยู่ตรงข้างหน้านะครับหน้าทางเข้าส่วนอีกคนหนึ่งยืนอยู่ตรงขอบไฟสปอตไลท์ที่ผมบอกไปครับเขาจะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาตลอดเลยผมก็เลยถามว่าพี่เดินไปเดินมาทำไมอ่ะเขาบอกไม่สามารถอยู่กับที่ได้ครับ โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่เราบอกว่าถ้าเกิดพร้อมแล้ว3 ทุ่มเปิดกล้องไลฟ์สดเดี๋ยวพาเข้าไปเราไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับที่นี่นะครับเขาต้องขับรถเข้าไปเลยแนวไฟเขาบอกว่า
อืม
อืมอืม
ถ้าเลยแนวไฟตรงนี้ไปหลังจากนี้จะไม่มีใครช่วยเหลือเราแล้ว
อืม
อืม
โรงงานแห่งนี้นะครับเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่มีขนาดพื้นที่ทั้งหมด57 ไร่ถ้าเกิดคิดถึงภาพฮาชิมะ เมืองร้าง
อืม
นะครับอารมณ์นั้นเลย
อืม
นะฮะเขาบอกว่าสถานที่นี้ยังไม่เคยมีการเปิดให้ใครเข้าไปล่าท้าผีมาก่อนเพราะว่าเป็นสถานที่ปิดดังนั้นแล้วเนี่ยพลังงานวิญญาณตรงนี้คือจะอยู่ครบถ้วนมาก
อืม
อืม
ผมก็เลยถามว่าแล้วเราจะพากันไปที่ไหนครับเขาบอกที่นี่นะครับในนี้จะมีโรงพยาบาลร้าง มีโรงเรียนอนุบาลร้าง
อืม
มีสหกรณ์ร้างมีโรงอาหารร้างมีบึงแล้วก็มีอาคารที่พักคนงานร้างทั้งหมด2ตึก
อืม
โอ้บอกงี้ว่ามันใหญ่มากนะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเราก็ค่อยๆเดินกันไป2คนเข้าไป2คนเปิดกล้องเปิดไลฟ์สดเข้าไปนะครับในระหว่างที่เดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยถามว่าพี่ครับผมถามนิดนึงทำไมพี่ถึงสั่งห้ามไม่ให้รปภ.เข้ามาในบริเวณนี้เลย นะครับเขาบอกว่าเมื่อ3วันที่แล้วรปภ.คนที่ลาออกล่าสุด
อืม
เขาพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากโรงอาหารตรงเนี้ยตรงบึงเนี้ย
ค่ะ
แล้วบอกว่าขอข้าวกินหน่อยสิ
อืม
ว่าเฮ้ยใครมาขอข้าวกินพี่พูดนี้พี่อำผมปะบอกไม่ใช่
อืม
ก่อนหน้านี้ประมาณ2ปีที่แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาไม่ใช่คนในโรงงานนะโรงงานนี้ปิดตัวไปนานแล้ว
ค่ะ
เขาแอบเข้ามาแล้วเขาก็มานั่งอยู่ตรงบึงตรงนี้แล้วก็ตัดสินใจกระโดดน้ำลงไป
อ่
อืม
อ๋อโอเค
า
โดยที่รปภ.ทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ10กว่าคนยังไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่าพอ 3-4 วันเข้ามันก็เกิดแบบเขาเรียกว่ามีแบบพองขึ้นมาแบบเนี้ย
โอ้ย
นะครับเขาก็เลยไปกู้ร่างกันขึ้นมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็คอยตามหลอกหลอนนะครับ
อืม
เขาเรียกว่ารปภ.ทั้งหมดเลยทั้งหมด15นายไม่สามารถอยู่ได้เลยแต่มีรปภ. 2คนเนี้ยคนแรกคนที่1อยู่ข้างหน้าแล้วคนที่2คนเนี้ยเขาก็จะไม่กลัวเท่าไหร่นักนะฮะเขาจะไม่กลัวเท่าไหร่แต่ว่าเขาไม่สามารถยืนตรงนี้ได้เขาก็จะมีการจุดไฟเหมือนไฟแคมป์
อืม
จุดไฟก่อกองไฟตลอดเวลาเลยเขาบอกว่าจุดสิ้นสุดตรงไฟตรงนี้ผมไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับระหว่างที่ผมรอเนี่ยผมเดินดูอยู่เนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าผมเป็นคนไม่เห็นผีนะครับผมก็ไม่เห็นผีหรอกผมก็เดินเดินเปิดกล้องสำรวจอะไรไปเรื่อยๆนะครับไลฟ์สดไปในระหว่างที่เดินไปจุดที่มันน่ากลัวมากๆคือตึกครับมันจะมีตึกอยู่2ตึกเป็นตึกสูงๆเลย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นที่พักคนงานเก่าเราก็เคยเริ่มสำรวจทีนี้ผมเดินเข้าไปในตึก A เนี่ยนะครับตึก A มันจะมีห้อง101 102 103ไล่ไปจนถึง 108แล้วผมก็เลยบอกว่าพี่เต๋าเนี่ยนะครับเป็นไปได้ไหมว่าถ้าวันนี้เราจะเดินขึ้นถึงชั้น5เลยพี่บอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้ามเข้าห้ามขึ้นไปเด็ดขาดเลยเพราะยังไม่เคลียร์งั้นผมขอขึ้นที่ชั้น2ได้ไหมเขาบอกว่าถ้าชั้น2เลยยอมให้เดินขึ้นไปคิดภาพว่ามันเป็นอาคารนะครับเป็นแบบเหมือนกับทางเดินไประเบียงมองตรงข้ามกันเห็นฝั่ง
ค่ะ
A ฝั่ง B ก็หากันแบบนี้ผมก็ขึ้นไป201 202 203 204 205แล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีสักห้องหนึ่งนะครับที่มันน่าจะต้องมีอะไรอาถรรพ์หน่อยสิอะไรเงี้ย ก็กวาดตามองไปเจอห้องห้องหนึ่งเขียนว่า 2A6
อืม
ทั้งที่มันเป็น205 204 207 208แต่ห้องนี้เป็น
อืม
2A6 และประตูลูกบิดนะครับมันถูกทุบครับมันถูกทุบแบบเหมือนถูกทุบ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 ไว้เป็นห้องเดียวที่มีประตูถูกทุบผมเลยว่าเฮ้ยพี่มันแปลกๆลองดูไหมพอยังไม่ทันได้บิดประตูเลยครับไอ้ตรงบานเกล็ดนะครับมันดังครึ๊กนะฮะ
อืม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  เออ
เฮ้ยตกใจนะว่าเอ้ยมันเสียงอะไรแต่ผมก็กล้ากลัวๆก็เลยตัดสินใจเปิดประตูออกไปคิดภาพว่าพอเราเปิดประตูเนี่ยมันจะเป็นล็อกเกอร์ครับล็อกเกอร์ไม้เก่าๆครับอยู่ทางซ้ายนะมันเปิดไปหมดเลยเปิดปุ๊บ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 ไปหมดเลยไอ้ตรงขวาเนี่ยมันเขาจะตีเป็นแผ่นไม้ยาวเป็นที่นอนก็เข้าไปนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าสังเกตคือว่าผมสังเกตว่าทำไมมันมีกระถางธูปอ่ะอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะมันมีธูปกระถางธูปนะครับแล้วก็ปักธูปไปทุกจุดเลยประมาณ
ค่ะ อืม
4-5 จุดเป็นกระป๋องมั่งเป็นอะไรมั่งอ่ะเต็มไปหมดเลยประมาณสัก4แบบ 4-5 จุดเฮ้ยมันไม่น่าเป็นการจุดเพื่ออะไรสักอย่างแบบนี้มันไม่น่าใช่ผมถามพี่ที่นี่เคยมีคนเข้ามาล่าท้าผีหรือเปล่าเขาบอกเป็นไปไม่ได้ที่นี่ยังไม่เคยมีคนล่าท้าผีก่อนอยากรู้ไหมว่าจุดธูปต่างๆเนี่ยมันคือจุดอะไร
อืม
พี่บอกผมได้ไหม ธูปที่จุดอยู่ทุกจุดที่เห็นอยู่ตามที่นอนคือจุดที่คนงานเสียชีวิตทั้งหมด
อื
โอ
ม้อ๋อเหรอ
ผมแบบเฮ้ยพี่พูดจริงดิแล้วทำไมเราถึงได้เข้ามาห้อง 2A6 เนี่ยเพราะว่าห้องอื่นมาเป็นห้อง205
อืม
204 208หมดเลยมีห้อง 2A6 อยู่ห้องเดียวผมก็เริ่มขนหัวลุกแล้วนะตอนนี้แล้วก็เริ่มไม่กล้าที่จะแบบมองอะไรต่างๆนะมันก็เริ่มมีประตูมันเริ่มขยงขยับแล้วประตูทุกบานนะครับมันเป็นสายสิญจน์นะครับมัดขึงไว้หมดเลยครับ
อืมอืม
เราไปดึงออกมาหมดเลยอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบแปลกๆแล้วพี่ฉันจะไม่ไหวละทีเนี้ยพี่ก็บอกว่าเฮ้ยกรลองส่องไปดูทางฝั่งตึกบีสิผมก็ลองตึกบีนะครับเขาบอกเห็นอะไรไหมผมก็ไม่เห็นนะเขาบอกว่าดูสิดูดีๆว่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนมีพลังงานบางอย่างมันเคลือบตึกอยู่ผมก็พยายามจ้องมองเออจริงว่ามันเหมือนมีพลังงานบางอย่างมันเคลือบตึกเคลือบไปเคลือบมาอยู่โอ้ยอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าสถานที่ที่ไม่มีผู้คนอยู่มันมักจะมีพลังงานวิญญาณมาเคลือบตึกไว้เ
ค่ะ
อืม
ป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเลยมันเป็นเหมือนกับอะไรบางอย่างมันเคลือบตึกอยู่
อืมอืม
ทีนี้ เดินเดินไปว่าจะลงจากชั้นสองลงมามันมีเครื่องอินเตอร์คอมนะครับ เครื่องอินเตอร์คอมที่มันติดอยู่กับเสาอะ ผมก็นึกแบบพิเรนไงผมก็เลยลองไปกดเล่นกดแป๊ก
อืม
ฮัลโหลสวัสดีครับตึก A ว่าอยู่ตรงนี้ตึก B ว่าไงอะไรแบบเนี้ย มันก็เงียบผมกดแป๊กตึก B ว่าไงส่งเสียงหน่อยอย่างเงี้ย
ก็คือไปกดเล่นน่ะนะ
ไปกดเล่นซึ่งมันเสียแล้วมันไม่มีไฟตึกเนี้ย
อืม
ปรากฏว่าเรามาตัดคลิปย้อนหลังดู จุดครั้งสุดท้ายที่ผมกดคลิกเนี่ยมันมีเสียง แทรกเข้ามา
เหมือนคลื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอตัวเอง
มันเหมือนคลื่นซึ่งใช่ครับผมเคยลองถามที่เขาเปิดกล้องไลฟ์ว่าพี่ผมถามหน่อยสิว่าเวลาผมไปเดินล่าท้าผีไปเดินเงี้ยทำไมเราถึงไม่เห็นผีอะแต่ทำไมเวลาในกล้องที่ไลฟ์สดอยู่อะมันถึงเห็นนะทำไมก็คนก็ถึงเห็นกันผ่านกล้องอะทำไมเขาถึงได้ยินก็บอกว่าไอ้กล้องที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ครับมันมีสื่อเขาเรียกสื่อไฟฟ้ามันก็คล้ายๆเหมือนว่ามันไม่มีอายตนะประมาณนี้ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีแบบแนวป้องกันมีของป้องกันตัวอยู่แ
อืม
อืม
ต่กล้องพวกนี้มันไม่มี นะครับดังนั้นพอลงมาชั้นหนึ่งเสร็จปุ๊บผมก็เลยนึกในไม่รู้บอกพี่เต๋าพี่เต๋าผมเห็นอาคารฝั่งบีอ่ะมันน่าเดินไปมากเลยไปไหมพี่อย่าบอกเฮ้ยอย่าไปเพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์เส้นทางเลยผมเลยบอกเอางี้ไหมพี่ผมอยากลองพี่ช่วยตั้งกล้องหน่อยพี่อยู่ฝั่ง A นะแล้วเดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปฝั่ง B คนเดียว
อืม
อยากลองดูหน่อยแล้วผมจะไปแบบไปโบกมือ bye bye อะไรเงี้ยอยู่เงี้ยพี่ก็ถามมึงบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมในตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองแล้วมันไม่ไกลมากไงประมาณสัก20-30
อืม
เมตรก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพอเราเดินไปที่อาคาร B เนี่ยพอถึงชั้นหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะหันกลับมาแล้วก็ทำโบกมือ bye bye กล้องอะไรแบบเนี้ย พอผมไปถึงตรงนั้นจริงครับพอผมหันกลับมาครั้งแรกที่เราเดินคือเราเดินอยู่ฝั่ง A ซึ่งเรามองไม่เห็นอาคาร A ทั้งหลังใช่ไหมครับแต่พอตอนนี้เราอยู่อาคาร
ค่ะ
B ปุ๊บโหทีเราเห็นอาคาร A ทั้งหลังก็คือมันน่ากลัวมากๆเลยแต่ด้วยความใจดีสู้เสือผมก็เลยโบกมือ bye bye โบกมือ bye bye นะครับคนในกล้องครับคนที่ดูไลฟ์อยู่เขาบอกว่าเฮ้ยมันเห็นนะเป็นกลุ่มคนประมาณ20กว่าคนน่ะอยู่
โห
เห็นในกล้องไลฟ์เหรอ
ในกล้อง เห็นในกล้องครับเห็นในกล้องไลฟ์เลยฮะ20กว่าคนนะตั้งแต่ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3อ่ะ
เราสามารถดูย้อนหลังได้ใช่ไหมพวกไลฟ์อะ
ดูย้อนหลังได้ครับ
เออ
ดูย้อนหลังมันยังมองเห็นอยู่ไหม
แต่มันเด็ดกว่านั้น ยังเห็นฮะแต่ว่ามันเด็ดกว่านั้นพี่มดดำเดี๋ยวให้
เฮ้ย
อืม
ดูไปดูที่ช่องมันเด็ดกว่านั้นตรงที่ว่าผมก็ไม่คิดอะไรแต่ว่าผมเนี่ยทำหน้าที่คือผมเป็นคนตัดต่อคลิปด้วยตัวเองด้วยที่จะเอามาลง
อืมอืม
HIGHLIGHT
ครับ
ไอ้จังหวะที่ผมโบกมือเนี่ยที่คนในไลฟ์เขาเห็นว่ามีคนประมาณ 10-20 คนที่เห็นในกล้องเนี่ย
อืม
ผมเอามาดูครับผมมาตัดดูตอนคือประมาณ
อืม
2:00 พอหลังจากที่ผมกลับมาไม่เห็นฮะ
เอ้า
ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นหัวตัวเองครับ
เฮ้ย
หมายถึงว่าแต่ตัวเองก็ยังเห็นคนที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าที่บอกเห็นคน20คนอะไรยังเห็นอยู่ใช่ไหม
ไปดูได้ครับ คน20คนน่ะไม่เห็นครับแต่ไม่เห็นหัวผมหัวผมขาดครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ตอนแรกผมคิดในใจเฮ้ย มันจริงป่าวะก็เลยซูม
อ๋อ
200% ฮะซูม 200% ซูมไปที่ตัวเองเพราะมันอยู่ระยะไกลใช่ไหมเราก็เลยซูม
เออ
200% เข้าไปโอ้โหไม่มีหัวคือผมเริ่มเอาแล้วในคิดในใจว่าผมจะเอาคลิปนี้ลงดีไหมวะคิดใน
เออ
อืมอืม
ใจนะ ไม่เอาดีกว่าเอาลงดีกว่านะเพื่อจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับคลิปนี้ก็ลงอยู่ในช่องนะตอนนี้ก็จะเห็นว่า
ทุกวันนี้ก็ยังลงอยู่ถูกต้องไหมคะ
ลงอยู่ครับไปดูที่ช่องยังลงอยู่ครับยังมีอยู่ครับ
เฮ้ย
มีอยู่
ช่องอะไรอ่ะน้องหมิวเปิดเลยได้ไหม
เอออยากเปิดดูเลยอ่ะ
ชื่อช่อง TikTok นะชื่อ Voice of Ghost 13 วงเล็บพี่กรณ์แล้ว ก็ G
Voice of Ghost
Voice of Ghost
ที่เป็นโลโก้สีเขียวๆรูปตัว
โอเค
VG นี่ฮะ
เข้ามาแล้วค่ะ Voice of Ghost
พี่กรณ์นี่ไง
หัวผมหายไปอ่ะนะ
เออ
เออมันหายจริงๆว่ะ
มันหายจริงไหมพี่มดดำ
เฮ้ย
มันหายจริงๆ
พี่เซฟ
หายจริงหายจริงหายจริง
พี่แนนหายไหม หายจริงเห็นไหมลองดูดิ
ถ้าเราจะพูดเหมือนแบบว่าไม่ต้องวิทยาศาสตร์ใส่อะนะ
เออ
อืม
อาจจะเป็นแสงอะไรอย่างงี้ไหม
มันก็เป็นแสงและเงาหรือเปล่า
ผมก็คิดว่า
เออ
เป็นแสงและเงาแต่ว่าประเด็นคือในระหว่างที่คนเขาดูไลฟ์ตรงนั้นเขาเห็นคน
ไหนวะ
จำนวนมาก เห็นคนจำนวนมากแต่ว่าสำหรับตัวผมเห็นไม่เห็นคนแต่ผมเห็นหัวผมหายไปเลย
อืมอืม
อ๋อแต่ว่าไอ้
นี่ที่เห็นคือซูมนะฮะนั่นซูมแล้วนะ
ที่บอกว่าเห็นคนนี่ก็คือในคลิปเดียวกันกับที่หัวหายไหมคะ
ใช่แต่ในไลฟ์ถูกต้องครับ
อ๋อ
ทีนี้
ครับ
คือมันก็แปลกตรงที่ว่า
มันฟึบเดียวเลยนะ
มันเหมือนแบบหัวคุณกลืนไปกับไอ้บันเกล็ดเลยอะ
เออใช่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 
แล้วหลังจากนั้นคุณกรณ์ชีวิตเป็นยังไงบ้างอะมันมีเอฟเฟกต์อะไรไหม
นะเพราะ
เออที่จริงถ้าสมมติ
มันยังไม่จบแค่นี้เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้
คนเขาจะถือกันเนาะ
ใช่
อืม
ถ้าหัวหายอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนแบบไม่ได้แช่งนะแต่ว่าความเชื่อคือเหมือนถึงฆาตอะไรอย่างเงี้ยคุณกรณ์
เออ
คือผมก็ทำพิธีเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าผมก็ทำพิธีตามความเชื่อผมเรียบร้อยแล้วแ
อ๋อ
ไปทำที่ไหนด้วยเอง
ต่มันไม่จบแค่ อ๋อมันคือพอเราอยู่ในวงการเนี่ยครับอาจารย์เราเนี่ยก็จะช่วยเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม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 
อื
เนี่ย
และอาจารย์เขาบอกไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
ก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเขาแค่บอกว่าเขาพยายามจะสื่อสารให้เราได้เห็นว่า ตรงเนี้ยมันเป็นเมืองของเขา
อ
อืม
อืมมีจริงๆ
ืม
เขาพยายามสื่อสารให้เราเห็นว่ามันมีจริงนะ
นะ อืม
มันมีอยู่จริง
เพราะว่าเราไปถ่ายมันก็เหมือนแบบว่าไปท้าทายเขาเหมือนกันเนอะตัวเองเนาะ
ค่ะ อืมอืมมันเป็นที่ของเขาอืม
ใช่ใช่
คือสถานที่นี้มันใหญ่มากแต่ว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้
จ้ะ
เอาเหรอ
ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เดินเดินไปผมก็ไม่เจอผมเจอผีอะไรของผมหรอกครับแต่ว่ามันก็เริ่มมีความหลอนแต่ทีเนี้ยเนื่องจากคลิปเนี้ยมันออกไปแล้วก็ทำให้ทางด้านของ FC เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้เราไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อืม
ผมก็เลยบอกว่าใครอยากไปบ้างก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะที่เรารู้จักกันเป็นนักเล่าเรื่องผีคนหนึ่งกันก็คือชื่อพี่บอย
อืม
ครับ
ก็บอกว่าผมอยากไปครับผมอยากจะไปลองพิสูจน์ดูแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาไม่รู้นึกยังไงเขาลองเปิดกล้องดูลองฟังเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะพาเราไปเดินแถวๆแบบไปที่วัดแต่พอที่วัดมันมีคนอยู่เขาก็เลยเดินเข้าไปตรงแถวๆประตูน้ำนะครับประตูน้ำแล้วเขาก็เดินเดินอยู่ซึ่งเขาไม่เคยดูไลฟ์นี่เรามาก่อนเสร็จ
อืม
อืม
ปุ๊บเขาก็คุยระหว่างคุยกับผมเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณกรณ์ผมได้ยินเสียงผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเขาอยู่ในน้ำอ่ะเขาโดดน้ำเหรอผมบอกเฮ้ยใครกระโดดน้ำพี่เนี่ยเขากระโดดน้ำผมเลยคิดว่ากระโดดลงไปประตูน้ำเหรอบอกไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าผู้ชายสองคน ตอเต่า ตอเต่าพูดงี้นะบอกตอเต่าตอเต่าเขาบอกว่าผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะต้อง
อืม
ต้อม เต้ย ต้องต้อมเต้ย ก็คนเนี่ยเกี่ยวพันกับเขา
อืม
ผมบอกพี่บอยพี่บอยพูดจริงเหรอบอกจริงจริงจริงผมพูดจริงเขาบอกชื่อต่อเต่าต่อเต่าแล้วเขาบอกว่าเนี่ยผมจะต้องไปเพราะว่าเขาขอผมเนี่ยให้เอาดอกไม้ไปให้ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวไปให้เขาหน่อยแล้วเดี๋ยวเขาจะไปหาเขาจะไปเคลียร์ภารกิจนี้ให้เขาพูดเงี้ยผมเลยบอกว่าพี่อยากเอาให้สุดไหมพี่บอย ตั้งแต่ผมมีชีวิตอยู่ตรงเนี้ยตลอด10 กว่าปีเนี่ยไม่มีใครเลยรู้จักชื่อเล่นผมส่วนใหญ่ก็จะรู้จักชื่อว่าคุณกรณ์
อืม
แต่พี่รู้ไหมชื่อแรกที่พี่เรียกขึ้นมาเนี่ยต่อเต่าเท่านั้นนะคือชื่อเล่นของผมเอง
โอ
ไว้แล้วใครเป็นคน้ทักนะ
วิญญาณใช่ไหมวิญญาณเป็นคนกระซิบบอกใช่ไหมคะ
ใช่วิญญาณของผู้หญิงคนนี้
อืมวิญญาณที่กระโดดน้ำเนี่ยนะ
วิญญาณของผู้หญิงคนนี้ ใช่แต่เขาบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อืม
ครับ
ทุกคนที่จำเป็นต้องไปเนี่ยคือตัวเขาเองที่จะต้องไปเพราะว่าเขาเคยมีความสัมพันธ์หรือเคยมีเป็นคู่รักเก่าเขาในอดีตชาติเขาเลยต้องไปแล้วผมถามว่าแล้วผมเกี่ยวอะไรผมคุณกอมผมเกี่ยวอะไรเขาบอกก็พี่ไปเป็นสักขีพยานให้เขาในชาติที่แล้ว
อืม
โอ
โอ้
ไปเป็นผู้ใหญ่ฝั่งเขา
อืม
ก็เลยต้องไปกัน3คนแล้วผมเนี่ยชื่อกรแต่จริงๆผมชื่อตอเต่าอีกชื่อหนึ่งนะแต่คลิปมันก็มีแหละนะครับมีชื่อตอเต่าอยู่ชื่อหนึ่งแล้วคนที่จะนำไปอีกคนนึงก็ชื่อพี่เต๋านั่นเอง2คนตอเต่าซึ่งเขาไม่รู้
อ่า ค่ะ อืม
แล้วคราวนี้เขาก็จะไปซึ่งเราจะนัดกันเนี่ยครับไปในวันเสาร์นี้คือเสาร์ที่22พฤศจิกายนนี้
อืม
เปิดกล้อง3 ทุ่มที่จะไลฟ์สดที่จะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับไปแก้ภารกิจนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วหมายถึงว่ากลับไปครั้งนี้คือเขาต้องการอะไรอ่ะคุณกรณ์หมายถึงว่าเขาต้องการให้เราไปขอโทษเราเคยทำผิดกับเขาหรืออะไรยังไงไหมคะ
คือมันจะมีไพ่อยู่ไพ่สำรับหนึ่งซึ่งมันแปลกมากเชื่อว่าพี่มดดำน่าจะรู้มันเป็นคือพี่เต๋าเนี่ยเขาจะเป็นนักเปิดไพ่เหมือนกัน
อืม
ปกติเราเห็นไพ่เทพคติอะไรพวกนี้แต่มันจะมีไพ่สำรับหนึ่งที่เปิดมามันมีแต่วิญญาณนะครับเป็นไพ่สีดำๆมีแต่วิญญาณผีหัวขาดมีวิญญาณสัมภเวสีเต็มไปหมดเลยเต็มสำรับไปหมดเลย
อืม
ซึ่งเขาจะใช้ไพ่ตัวนี้เวลาดูว่าใครติดวิญญาณอะไรพวกนี้เขาจะเปิดดูตลอดเลยปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เขานะครับเขา ที่เขามาโดดเนี่ยคือเขาชื่อเตยนะเขาชื่อน้องเตยเขาอายุประมาณสัก 24 25เขาตั้งครรภ์แล้วผู้ชายเขาไม่รับรัก
อืม
อื
เขาเลยแอบเข้า
อ๋อ
ม
มาอันนี้ไปออกข่าวแอบเข้ามาแล้วเขาก็เลยมากระโดดน้ำที่แห่งนี้แล้วรปภ.ไปพบแล้วก็ทำให้อยู่ไม่ได้ แล้วก็เลยสื่อกับวิญญาณกับสื่อสารกับคุณบอยว่าอ้าวคุณบอยคุณแล้วคุณบอยเป็นใครเขาบอกว่าคนนี้เคยไปสาบานร่วมรักกับเขา เอาไว้ในอดีตชาติอยู่ที่ตรงหน้าต้นไม้ใหญ่ซึ่งผมบอกพี่รู้ไหมว่าไอ้ตรงบึงที่เขาไปโดดน้ำที่ผมไปเดินมามันมีต้นไม้ใหญ่ต้นเบลเลอร์เลยต้นแบบเดียวกันในไพ่เลยอ่ะ
อืม อืมอืม
เหมือนกันเลยแล้วพี่จะต้องไปอ่ะเขาบอกต้องไปแก้หรือว่าต้องไปขอขมากรรมเขาอ่ะประมาณนี้เพื่อจะปลดปล่อยให้ดวงวิญญาณเขาหลุดรอดออกมาได้ทีนี้คนก็เชียร์กันว่างั้นต้องไปเพราะฉะนั้นเสาร์นี้เราเลยต้องกลับไปสถานที่นี้อีกครั้งครับทั้งที่
อืม
เพื่อไปขอขมาเพื่อไปขออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ผมเองก็ เพื่อไปขอขมา
อืม
ซึ่ง
อืม
อืมอืม
ผมจะต้องเป็นคนนำเขาไปผมต้องเป็นคนทำกะเพราไก่ไข่ดาวไปให้เขาด้วยซึ่งผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวผมทำกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วก็ดอกไม้ไปช่อหนึ่งไปขอขมาให้กับเขาไป
อ๋อ ค่ะ
เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยครับจะไปกันอีก
อ่า
ฮะ
ติดตามได้ในช่องอะไรนะ
Voice of Ghost
Voice of God
Voice of Ghost
Voice of Ghost
นะ ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X